สวัสดีทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมปักระฆังทองนะครับ วันนี้มีเหรียญยอดนิยม จังหวัดขอนแก่น มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ หลวงปู่พระมหาโส กัสสโปนะครับ หรือที่ทุกท่านเรียกกันว่าหลวงปู่โสนะครับ เทพเจ้าเทือกเขาภูเม็งนะครับ หลายๆท่านนะครับ ให้ฉายา ท่านว่าพระอรหันต์นะครับ หลวงปู่พระมหาโสกัสสโป นามสกุลเดิมของท่าน ก็คือนามสกุลดีเลิศนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2458 นะครับ ตรงกับปีเถาะมรณภาพวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ อายุครบ 100 ปี 80 พรรษานะครับ วันนี้ ผมมีโอกาสได้นำเหรียญรุ่นแรกรูปไข่ปี 2517 ของท่านมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เป็นเหรียญที่สวย ออกพร้อมเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับ จะมีเนื้อทองแดงรมดำแล้วก็เนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับ เป็นที่นิยมทั้งคู่นะครับ พีคๆสุด ก็ขึ้นไปราคา 7-8 พันนะครับ ตอนนี้ก็ลดหล่อนลงมาตามความสวย ตามกาลเวลานะครับ พระสวยก็ยังมีราคาแพงอยู่ทุกวันนี้ พาทุกท่าน มาดูก็แล้วกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ นั่งเต็มองค์ นะครับ นั่งเต็มองค์ ด้านหน้าจะเขียนคำว่า หลวงพ่อโส หลวงพ่อพระมหาโสกัสสโป ครับ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่า 10 พฤษภาคม 2517 นะครับ วัดป่าคีรีวัน ท่านเป็นสหายธรรมกับหลวงพ่อผางนะครับ สหายธรรมกับหลวงพ่อผาง เกจิดังเมืองขอนแก่นเช่นกันนะครับ ติดตามพระอาจารย์ ศรีทนนะครับ ร่ำเรียนวิชา ก็ จะมีประสบการณ์มากมายสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ประสบการณ์เข็มฉีดยาหมอแทงไม่เข้านะครับ รถซาเล้งเมาพลิกคว่ำคนไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เป็นที่หวงแหนแล้วก็เป็นที่ เคารพบูชาของศิษย์ ทั่วทิศ ทุกทิศนะครับ เวลาวันเกิดหรือว่าวันต่างๆของท่านนะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาหาท่านมากมายนะครับ เดี๋ยวพามาดูเหรียญนะครับ นี่นะครับหลวงปู่พระมหาโส รุ่นนี้ยังปลอมไม่ค่อยเหมือนนะครับ ยังทำเก๊ได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับ ให้จดจำลักษณะใบหน้านะครับ ของหลวงพ่อเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เมตตา นี่ครับเม็ดตาหลวงพ่อใบหน้าหลวงพ่อวงลีนะครับ พื้นเหรียญ ดูลักษณะพื้นเหรียญนะครับ ตึงๆเรียบๆตึงๆ ตึงๆนะครับตัวหนังสือคมๆ คมๆชัดๆนะครับชัดๆเอียงเหรียญดูนะครับให้พลิกเหรียญดูนะครับเอียงเหรียญดูนะครับ รุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากเลย ดูง่ายนะครับรุ่นนี้ปลอมก็ยังไม่เหมือนครับ ดูขอบตัดนะครับขอบตัด นี่นะครับขอบตัด ก็ดูด้านหลังนะครับ คมๆดูให้คมๆไว้ก่อนนะครับให้เหรียญมีคมๆความคมไว้ก่อนนะครับ นะครับเพื่อนเหรียญตึงๆไม่บวมนะครับหูเจาะ นี่นะครับ มีรอยปิ้นนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับหูเจาะจะต้องมีรอยปิ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ หูเจาะจะต้องมีรอยปิ้นนะครับ ไฟกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหูเจาะมีรอยปิ้นนะครับขอบเหรียญ เป็นขยักสองชั้นนะครับ นี่ครับ ตำหนิมีไม่มากมายนะครับ รุ่นนี้ เช่าหาง่ายสบายตานะครับ อาจจะเจอราคาถูกๆก็ได้นะครับทุกท่านมีโอกาสเป็นเจ้าของหมดครับพระดีนะครับพระมีอนาคตแน่นอนครับผม ใช้ได้จริงหลายท่านก็นำไปเลี่ยมทองห้อยคอนะครับ เป็นที่หวงแหนของศิษยานุศิษย์ทั่วแดนนะครับ เดี๋ยวจะมาลงกล้องให้ดูนะครับ ทุกท่านครับ หยิบเหรียญขึ้นมา อันดับแรกนะครับให้ดูที่รูเจาะ ก่อนนะครับเห็นไหมครับ เห็นรูเจาะไหมครับ ได้เห็นเป็นขยักสองชั้นไหมครับ ขยักสองชั้นใต้หูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ แล้วดูที่ตัว หนังสือนะครับเห็นไหมครับเป็นแท่งคมๆครับหัวกลมๆนูนๆครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูเจาะนะครับ นี่ผมซูมให้ดูแล้วก็เอียงให้ทุกท่านได้ดูเลย2517นะครับ หางเลข7จะมีขีดคมๆขึ้นไปนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ หางเลข7นะครับจะมีขีดคมๆขึ้นไปนิดนึง พื้นเหรียญตึงๆนะครับพื้นเหรียญขอบเหรียญเห็นไหมครับขอบเหรียญขอบข้างเหรียญรอยแกะ เห็นไหมครับ วัดป่าคีรีวันนะครับ วิธีดูกระไหลเดิมๆเนี่ยครับให้ดูแบบนี้ครับ กระไหลเดิมๆ ลมดำเดิมๆนี่ครับเขาเรียกลมดำเดิมๆเห็นไหมครับ ตรงข้างยันนะครับจะมีเส้นซ้อนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับเห็นไหมครับ เอียงดูแบบก็จะเห็นง่ายๆนะครับเอียงดูนี่ เห็นไหมครับ จะมีเส้นซ้อนขึ้นมานะครับ ของเก๊ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทุกวันนี้เขาถอดติดกันหรือยัง เห็นไหมครับ ขอบเหรียญนะครับ ทีนี้มาดูขอบข้างนะครับขอบข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับขอบข้าง จดจำขอบข้างแบบนี้ไว้นะครับขอบข้างพระแท้นะครับ ไม่ใช่ฟันเฟืองเป็นยุคใหม่นะครับ ไม่ใช่ขอบตัดเป็นเส้นคมๆนะครับตัดลงไปครึ่งนึงแล้วฉีกขาดนะครับเห็นไหมครับ จับโฟกัสหน่อย นี้มาดู ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อเห็นไหมครับ เม็ดตาคมๆครับเห็นไหมครับก็ยังมีเห็นนะครับความสวยเห็นไหมครับ หูห่วงนะครับ เจาะทีเดียวนะครับ ถ้าของถอดมันจะเป็นเจาะสองบั้งนะครับด้านหลังจะเห็นชัดเลยจะเป็นบั้งสองบั้งนะครับ ดูพื้นเหรียญตึงครับคมๆเห็นไหมครับ หลวงพ่อนะครับเห็นไหมครับ พระแท้จะดูง่ายมากนะครับถ้าเรามีพระแท้นะครับเผื่อท่านไปเห็นตามบ้านของท่านนะครับ เห็นไหมครับ หัวเข่านะครับเข่าด้านขวาจะมีขีดนิดๆนะครับเห็นไหมครับ คำว่าพระมหาโสนะครับ สระอามีหัวนะครับมีหัวกลมๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ สระอาจะมีหัวนะครับ เห็นไหมครับหัวกลมๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับหัวกลมๆนะครับนิดนึงนะครับถ้าท่านให้ส่องดูดีๆนะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีประสบการณ์มากมายครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ดูไม่ยากนะครับ ปลอมก็ยังทำได้ไม่เหมือนนะครับ ตอนนี้ก็วงการเล่นหาก็เช่ากันหลักพันต้นๆนะครับ ถึงพันกลางๆนะครับ ราคาก็ลงมาเยอะทุกท่านสามารถจับ ต้องได้นะครับผม เอาเป็นว่าใครมีรุ่นนี้สภาพสวยๆก็ทักข้อความเข้ามาหาผมได้นะครับผม Facebook ระฆังทองหนุ่มเมืองหมอแคนนะครับ ใครอยากจะเช่าหรือให้เช่านะครับ พระสวยๆ สายของหลวงปู่โสพระมหา หลวงปู่พระมหาโสนะครับผมกัสสโปปี17นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมหรือเหรียญรูปไข่นะครับ inbox ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ให้ราคาเท่าที่ท่านพอใจนะครับ ขอบคุณครับ